นอกกระเพชร
วันนี้เมนูวันนี้มีแต่หน่อนะครับทายดูว่าหน่ออะไรบ้างนะครับ
ข้าวผัดหมดแล้ว
เย็นมันไม่มี
หน่อไม้
อ๋อวันนี้มีข้าวผัดด้วยนะครับ
ขอก็ได้
แล้วก็ได้ผัดก็ดื่มข้าว
โอ้ ข้าวผัดนะครับวันนี้
หน่อไม้ขมหน่อไม้ไล่
มาเชื่อ
ไปไหมเซอ
มาไหม
เคยกินแล้ว
เมียนเมียนแต่ใบแต่เนิบเสื้อไงเลย
แล้ว
นโยบายแต่พัดมาเลย
เคยกินแล้ว แล้ววันนี้กินแล้วหรือยัง
ลุงล่ะว่ายังไง
แย่
ถึงว่า เอาก่อนไหม
เอาก่อนเลยบอก
ตัวกาแฟ
เอาก่อนก็เอาก่อนนะแบ่งไว้แล้วบอกแกงเฮ็ดให้ลุงนะ
แบ่งแล้วจ้ะ
บอกเออแบ่งแล้วก็กินเลยเฮาบัดนี้
เอาไปกินมาโป๊ะนั่งพี่กัน
ข้าวมันได้สองชิ้นนะ
โอ้ หัวปลาทูไปน้อยนี่ มาเด้อมาเด้อ
อีพวกไปกินหัวปลาทูแล้วน่ะน่ะ
มิ้นกินข้าวผัดไหมลูก
กินข้าวผัดนะ ได้เอ็มข้าวผัดบ่
เดี๋ยวเข้าไปนู่นไปนู่นก็ได้
เด้อรับกินหัวปลาทูเด้อ
เขาก็ได้ไปเฮ็ดเวียก
เออเอาช้อนมาให้แม่หน่อยเด้อ
มาป้าได้บ้าน มามา
อันนี้คือหน่อปลูกไหม
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ
โอ้ปีเดเนาะ โอ้ย ทำไมเย็นแท้ เอาไว้ให้
มา มีข้าวผัดมีทั้งไทยมีทั้งลาวมีทั้ง
ลุงช่างทานกาแฟแต่เช้านะยังไม่หิวนะก็เลยให้พวกเราทานก่อนได้เลยนะครับ
จ้า เอาเสื้อมันอยู่แล้ว นี่รับโทรศัพท์บ่มีกินข้าว
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมนะคะตอนนี้ก็
เสื้ออยู่หั่นบอก
คุณโอมนะคะ
แต่ว่ามันยัง
อยู่
คุยกับใครคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะกำลังมันจะกำลัง
เดี๋ยวนี่
มาป้าดา
อดใจไม่ไหวมันนั่ง
มีข้าวผัดด้วยนะคะ
อืม
เป็นอะไรครับ
แจ่วก็แดดนะคะ เอฟ ซี แจ่วบ้องนะคะ เราหาทางเข้าก่อนนะคะ วนวนวนหาทางเข้าก่อนนะ มึงมึงมึงแจว อันนี้แจวบอง
สวัสดีครับ
อันนี้แจว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
แจวปลาแดกนะคะ แกงเห็ดละโงกเห็ดต้มร้อนๆนะคะหน่อไม้ไล่นะคะอุ่น
คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศจากร้านต้นโอม ร่มโฮมแจ่ว
น่ากินมากเลยนะคะ ไปค่ะ
ก็ พื้นๆบ้านๆนะครับ
มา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  ก็เดินผ่านหน้ากล้องแป๊บนึงนะ
ไอ้มินเขามากินข้าวไหมลูก มาพี่พลอยกินข้าวกินข้าวข้าวผัดนะ
ก็ติดตามนะครับขอบคุณ ที่ชอบติดตาม
มีน้อย มากินข้าวผัดเร็ว
นี่เลย
เร็วๆลูก มามา
มีข้าวผัดด้วย
มาอ้ำมาอ้ำ
อันนี้ไป
คำหนึ่ง
มีหน่อไม้ส้มจิ้มแจ่วนะฮะ
ไม่ต้องลุกนะล้มก็ไม่ต้องลุกนะ
ล้มไม่ต้องลุก
เออ
มีแกงเห็ด
เลยเหรอ
หนูต้องกินด้วยนะ
เดี๋ยวบานเลย
กลัวไม่ทันเนาะ
หนูก็ต้องกินข้าวด้วยนะ
เราไม่ทำก่อน
โอเค
อ่าไม่
จ้า
หนูดูเขากินหนูก็ต้องกินด้วย
เออเดี๋ยวเขาจะกินเห็ดละโงกหมด
แซ่บ
เมื่อวานเราก็ได้กินแล้ว
แซ่บทุกอย่าง
เดี๋ยวเขาจะกินแกงเห็ดละโงกกับนางโกโก้
ผู้แกงเห็ดสุดยอดเลย
ตูมดอกบาน
ไม่กินนานละ
นะคะ อยากแกงเห็ด
วันนี้เพิ่มสมาชิกใหม่นะแนะนำตัวด้วยใครรู้
ใครคือสมาชิกใหม่
กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ตอนนี้นะโอเค
เออเพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะฮะ
ตามตาม อ่า ส่งมาแล้วนะ
สาวเสื้อเหลือง
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
แอดเบน นะฮะ จ่าเอ็มนะฮะ
วันนี้วันรวม
ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับผม
วันรวมญาติจากหลายจังหวัดนะฮะ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่
ทั้งหวานทั้งมัน
จ่าบอกว่าขออนุญาตเข้าพื้นที่
เออ
รายงานตัวกับหัวหน้าเผ่าเร็ว
เพื่อยูทูบรวมตัวกันนะฮะตุ้มโฮมมื้อเช้านะครับอร่อย
ค่ะ
ถูกอาจารย์ตักผัด
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอย่าง
มามาดูประดามันละเมิดแล้ว
สร้างมาก สร้างบ่อิ่มเสือบ่อิ่มนั่นแหละค่ะพี่น้องเอ้ยลูกหลาน
มามา
นั่งสิบสองอันนี้ว่าเป็นนั่งสิบสองอะค่ะนั่งยี่สิบสองนะคะ
มามามันจะเมิดก่อนเลย
ไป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 มันสิเบิดก่อน
เอานี่รวมใช่ไหมเห็ดเผาก็มีใช่ไหม
แม่นมาดู
เยอะ วิ่งแป๊บเดียวเอาข้าวเหนียวก่อน
เฮ็ดพึ่ง เฮ็ดพึ่งเฮ็ดละโงก
ไม่ต้องลุก
อืม
โง่แกง
อืม
แกงเอาไม่ได้
ก็
จ้ะ
เดี๋ยวเอาเด้อ
สัมผัสสัมผัส
กินข้าวผัดไปก่อนข้าวสวยยังไม่สุก
เก่งจังเลย
ข้าว
เบาซื้อมาทางเบิด
ข้าวเสือเอามานั่นแหละแล้วหุงแล้วมัน ผัดนี่มัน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 ได้เลยเนาะมันแซ่บมันมัน ข้าวมาจากสุรินทร์เนาะข้าวเป็นข้าวผัด
มัน มัน มันร่วน
ใช่ มันอร่อยเราผัด
มึงกบอยู่บ่
เดี๋ยวข้าวฉากด้วยอู้ขนมเขาร่วง
มีคน
ว่าทำไมมันร้อน
ก็เราไม่ได้เปิดพัดลม
มานั่งงี้ทางย่าเออใครจะ
มันอบอ้าว
อ่า
นั่งข้างแม่กำแสก็ติดข้าวเหนียวอยู่นี่
อ๋อจะกินข้าวเหนียวเหรอ
อืม
ที่ไปเยอะแกงเห็ดมันกิน อบอ้าวอบ
อากาศนี้กับร้อนมันอบนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพี่จำปาแล้ว
มันอบอ้าว
ข้าวผัด เป็นไง
โอ้
กิน
แบบ
ฮะ
กันแล้วถึงแล้ว หมดยังลูกเอากินข้าวด้วยนี่กินนี่กับลุงป้าป้านี่ลุงป้าลุงกินข้าวอืม
เอาเขาไม่เดือดร้อนเขามีข้าวผัด
อืม
ตอนนี้ไงข้าวผัด
กัน
เย้
แตง
เรากินด้วยแล้วก็กิน
กินข้าวแล้ว
มันต้องแอมกับแตง
ไปด้วย
น้ำพริกแมงดาคุณพี่
อืม
แดง แดง
จะบอง
แล้วเอง
ไม่มีน้ำผัด
เป็นไงคนทำนั่งเสื้อเหลืองอ่ะ
อ๋อ
คนฟังของแม่ สนับสนุนด้วย
กินข้าวด้วยลูกกินด้วย
ของ
เก่งจังเลย
คุณวาลี จากคุณวาลี
จากคุณวารีนะฮะ
จ้ายุง
แล้วเป็นลูกแดง
จ้ายุง ปังหมู
เอาไหม
แดงสักลูก
ใต้ตาใต้ตาเจ้าอ่ะอืม
เอาหน่อไม้ลูกนะ
ฮะ
หน่อไม้
เนี่ย
แลกกันแลกกันเลย
เนาะ
ดังแล้วแยกวงอ่ะ
เก่งจังเลย
ดังแล้วคนละวง อ่าลุงกินได้แล้วเนี่ยข้าวเนี้ย อ่าเห็นพี่กะปิอ้าว
ใครอยาก ใครอยากด้วย
เราไม่ได้เอามาเลยไม่ได้
พี่กะปิมาแม่มา
เอออยู่ใส่
มาตามด้วยมาแล้ว
อืม
กินน้ำพริกกะปิด้วย
ยายน้อย
อยากกินมานาน
พลาดได้ยังไง แบ่งนะ
คนไทยเขาจะกินหน่อไม้ต้มกับน้ำพริกกะปิ
อะไรอย่างไงอ่ะ
ใช่
โอ้วันนี้พ่อฟื้น
ไปใหญ่
วันนั้นเราไปกินที่ไหนนะพริกกะปิอ่ะ
กินข้าวผัดอร่อยมาเลยหลายจานแล้วน่ะ
สอง
ไทยไง
อือหือเอา
สองสอง
เอาลูก
เถอะ
วันนั้นเราไปกินกับป้าไทยบ้านที่ไหนนะ
กินลูกอุ้ยพ่อฟื้น
อร่อย
สองจาน
พ่อฟื้นก็อร่อยสองจานแล้ว
เออ
มามาแข่งกัน
มาแข่งกันมา
พ่อฟื้นอร่อย
แข่งกับพ่อฟื้นแล้ว
มามามา
ใครจะชนะวะ
เอ้ยพ่อฟื้นน่ะกินน้อยอืม
อืม
แค่สองจานเอง
ปั๊มปตท
โอ้ยเออ
พ่อฟื้นกินแค่สองจานเอง
กินน้อยแค่สองจานเอง
ผมว่ามินชนะอ่ะผมว่ามินชนะ
เดี๋ยวเอา มาแข่งกันแข่งกัน
ผมว่ามินชนะ
คุณมินต้องชนะอยู่แล้ว
อ่ามินมินชนะ
เออ
ว้าว
อาแตงโอ้
เออจับแตง
มามาสนับสนุน
ยอาแตง
ถ้าแอดมินชนะก็ได้ยี่สิบบาท
อายุน้อยที่สุด อายุน้อยที่สุดที่ครอบหมอ
อ๋ออายุเยอะที่สุดแข่งกับอายุน้อยที่สุดเหรอ
ใช่
มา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 
เอาพ่อพูดเอาแล้วเอาแล้วอู้ แตงเต็มปากเลย
ว้า
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใครชนะได้ยี่สิบบาท
ลองกิน หน่อไม้ต้มกับน้ำพริกกะปิดู
อืมครับ
เข้ากันเลยเข้ากันนะเราไม่เชื่อเรา
อร่อยมาก
เขาก็ทำนะ
อืม
ถ้าหน่อไม้เอาเยอะเขาจะเปลี่ยนเมนูแจ่ว
อืม
บางทีก็ปิ้งตอนปลาร้าน่ะ
อืม
จิ้มแล้วบางทีก็ทำน้ำไอ้เนี่ยน้ำจิ้มกะปิอ่ะ
อร่อย
บางทีก็แจ่วหัวโปก
โอ้ยไม่มีช้อนสองอันปุ๊
ใส่ลูก
โอ้
ทำใหญ่หน่อ้ย
โอ ชนะแล้วเนาะ
มันจะหมดจานแล้วเนี่ย
อันนี้ทำไมมีช้อนสองอัน
ครับเนี่ย จักอะไรช้อนกลางช้อนบ่บางเลย
ปลาร้าเพิ่งมา
เออไม่ได้เงี้ย
อ้าวเร็วๆเขาจะกินหมดแล้ว
มีดมา
ทานอยู่ทานอยู่
โอ้อันนั้น
ยังเยอะยังเยอะ
อันนั้นอิ่ม
เร็ว
อันนั้นอิ่มดิ้วแล้วดิ้วแล้วกันวางแล้วกินน้ำเลยกิน ได้แล้วดิ้ว
ตอนก็เหลือไว้อยู่
ไม่ต้องเหลือหรอกเอาน้ำมันไว้
คนมีอายุน้อยที่สุดนะคะแล้วก็จะมีอาวุโสที่สุดด้วยนะเอฟ
ผมไหม ผมไหม
ซี อยู่
ยัง
ไม่ที่ไม่กินผมไหม
มา
ผมไหม
มามา
ผมไหม
ผม
อะไร
นั่งอยู่ข้างๆมีน้อยนี่แหละ
ไม่ขม
ผมไหม ผมไหม
ขอนั่งด้วยคนนะคะคนสวย
หวานเค็มนมขมไม่ยาก
เป็นยังไงอ่ะ
ถ้าเห็ดขึ้นข้าวมันจะหวาน
ยังไง นี่เหรอ นี่นะ
มีทั้งแก่ใช่
น้ำรส
ใช่
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ไปเลย โอ้มีแต่หน่อไม้นะมีแต่หน่อเนาะ
เอ่อ
ไปไหนคะ
จานให้หน่อย
ระยะ
นี่นี่
แต่ช้อนมาพูดของพี่น้องเด้อ
นี่ไงไม่ได้
เดี๋ยวเอาจารย์
ได้แล้วบอก ได้แล้ว
แม่หมดเลย แม่แอนเหรอ
ของเอ่อของเอ็น
คนอบมาให้
กินแล้วไปไปกินข้าวก่อนนะ
องเกิดรับเลย
หืมทำคนอมอมอมฟืน
เขาอยากด่าเขาบอกว่า
ไปกินข้าวก่อนนะลูกหนูกินแตงตรงนี้นะคะ
รักพี่จะได้น้อง
ฮะ
ขอยืมหน่อยนะ
นี่ไงกินทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวผัด
เอา
เออข้าวมีแต่เนี่ย
ยกของระดับนี่
ไม่ได้เราต้องกินทุกอย่าง
ต้องชิมต้องชิม
อืมข้าวผัดก็อร่อย
มีผัดกะเพราให้นะ ไม่ได้กินสองอาทิตย์แล้ว
จ่าเอ็มคิดถึงผัดกะเพรา
เที่ยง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 
นี่นะคะ มีทั้งข้าวผัดนะคะ
อาทิตย์ที่แล้วแอปปูผัดไอ้คะน้า
นี่อันนี้เราเอาออก
ไม่ใช่มันบัง
อร่อย อร่อยทั้งข้าวผัดของชายเบนอารมณ์ระบาด
ตุ้มโฮมครอบครัวใหญ่
อร่อยทั้งแกงเห็ดนะคะจริงๆนะ
ช่วงนี้มาทานข้าวรู้สึกดีใจ
ต้นน้ำโคกๆหลักคุณดอกบานพี่น้อง
เออนี่กับหน่อไม้เข้ากันนะ
เข้ากันไง นี่กะปิก็
ไปไหม
แซ่บๆด้วยพี่น้อง
ถ้าเราไปทาง
ถ้าเป็นพวกไอ้ทอดปลาทูมันจะใส่น้ำแข็งด้วยนะ
ถ้าเราจะไปแถวแถวแถวใต้นะมันกับข้าวเขาก็จะให้อย่างนี้เลย
ใช่ใช่
อืม
ใช่
ข้าวเผานี่ของแซ่บอีสานเลยพี่น้อง
มันจะรสจัด
เอา
เด้อมาจากกกอก มีทั้งน้ำมันต้มน้ำมันไรน้ำมัน อิ่มแล้วมิน มิน
ยาวคือดอก
อิ่มแล้วบอก
เบิ่ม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 
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงพี่น้อง
ตายจะสวยมั้ง
แล้วสองจานนะ
ข้าวผัดกระจักผู้ใดผัดแซ่บแซ่บพี่น้อง
มีจะค้นอยู่ในโคกงามๆคือผัดกุ้ง
แม่ครัวใหญ่
อร่อย
โอเคแล้วนะ
อืม
ผัดมะเขือพวงนะ
ของดี
เราต้องปลูกไว้เนาะ
เวลาเจ้าเราปลูกไปต้องปลูกไว้
หอม
มันเหมือนมันเด่นๆเนาะ
อืมเราต้องปลูกไว้
มันมีกลิ่น
มันเด่น
อืม
น้ำพริกมะเขือพวงก็อร่อยนะเอามาคั่วคั่วแล้วก็ทำ
ทำลูกไม่ใส่ ถ้า
คนดอย
ถ้าเขาเรียกอะไรข้าวแกงก็ใส่มะแมงไป
คนดอยก็ชอบกินมาก
จาก
แรงผมบอก
จากน้ำพริกกะปิใส่
แกล้งแบบแกล้ง
แวงก็
จากแห้งจากแวงเหรอ
มันลูกคล้าย
มะแฟงก็มะเขือพวงอันเดียวกันนั่นแหละ
นี่แหละนี่แม่ก็หลานมะเขือพวงมะมะแหงบ้านเฮาบ้านคอยเอิ้นมาแห้ง
มันคล้ายๆกัน มันไม่ใช่เลยคนละอัน เออคนละอันเลย
มะแหงบ้านเฮาค่ะแต่เขาเอิ้นมะเขือพวงเนาะ
ตั้งแต่แม่ที่นี่ปลูกมันก็แค่นี้ธรรมดา
เอาไปเถอะลุงพื้นปาดพี่น้อง
อันนี้เอาไปให้ป้าดาก็มาไม่ทันก็เลย
ข้าวผัดจะหมดกะละมังแล้วตอนนี้
พี่น้อยมาทันทัน
เอ้
เดี๋ยวขอข้าวผัดหน่อยเด้อพี่น้องเนาะมันแซ่บหลาย
ย
เอาเอาอีพวกขึ้น เอาเบิร์ดซะ
มีโพสองจานแล้ว
บอก
เออเจ้าก็กินไปไหม
ก่อยกระเทิงปั้นข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยเทิง
เอาไว้ให้นิดหน่อยก็ได้
ข้าวเหนียวก็เยอะเอาผักก็เยอะเอาอย่าง
เขาอันนี้นี่หน่อยก็กินเออ
เอาโป๊ะ
นี้แซ่บ
ข้าวผัดกระยาข้าวเหนียวกระยา
วันนี้กินข้าวได้เยอะเลยโป๊ะน่ะ
กินน้อยอิ่มแล้วกินแค่นั้นแต่
ใช้พลังงานเยอะ
เยอะสุดแล้วพ่อมันหมดเลย
อืม อืม
ใช้พลังงานไปนั่งดู
ใจพลังงาน
นี่เห็ดหางฟ้านบ่นี่
นี่
มันนี่บอกอืมเห็ดหางฟ้านก็มีพี่น้องนี่เห็ดเพาะ
ยำเลยโคตรเลย
หน่อไม้
จับเลย
จับเลยบอก
อืม
แถวที่ว่าหางบอก
เขาได้เพิ่มใหม่แล้ว
เที่ยวใหม่
แค่หาก็ได้
ยังไม่เย็น
มีแค่ใหม่แล้ว
เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวไม่มีเขี้ยวปลอมเดี๋ยวไม่จะเขี้ยวจริง
ใหญ่
ข้าวดูไหม
ที่เราบอกว่าเราจะทำคอนเทนต์ทำล้มแล้วฟันหักฟันหักจริงๆไม่ได้ล้มเลย
พอแล้วไหม ดูแล้ว เริ่ม
ได้คนออก
ยังไม่ล้มเลยใช่ไหมถ้าล้มมันจะขนาดไหน
เออ เนาะ
ไม่จะให้ป้าดาน่ะล้มแล้วให้ลุงพันธุ์ไปยกขึ้นมา
นั่นแหละ
แล้วให้ป้าดาพูดแบบว่าฟันหัก
ยังไม่ทันได้ล้มเลยนะย่า
ยังไม่ได้ทำเลย ไปวิ่งหากันกับลุงพันธุ์
หน่อ
อย่าเด้อ
เโอ้
แอน
จักอีก
ทำไม ก็มีแต่ของเจ้าอะไร
อาพี่โอ้โห
ข้าวต้ม
ขา
ทอดดื้อ
ไม่ได้ ไม่ผม
จะเสื้อนั้นอยู่บ่ เสื้อผงชูรสเกลือแล้วก็น้ำน้ำตาลสามอันนี้เลย
จมขา หนอนไง
อันยาวนั่นเองจ้ะ
เออสามอย่าง
อันยาวนะก็ชิมดูมันจืดนะ
ปาดพี่น้องเบิ้งขา ขาเห็ดด้านใหญ่กระดอกขาเห็ดด้าน
ขอบคุณที่แม่ครัวนะฮะกับข้าวอร่อยมาก อ่าแซ่บหลายแซ่บหลาย นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฝากชมคลิปอะไรย้อนหลังติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ยังไม่ได้กินน้ำไม่ไล่พี่น้องเอ้ยน้ำไม่ไล่ขาวๆบัดนี้พี่
โอ้โหมัน
ป้านั่งต้มเสือต้มเสือพอ
น้อง น้ำไม่ไล่ขาวๆมาก
ต้มเสือน้ำตาล
มันน้ำออกมาวัด
ไปซิมมือเอามือ
น้ำออกแล้วเหม็นเอาวะ
มาอีกมาจาก ข้าวผัด
หมูก่อนผมใส่ข้าวเหนียวก่อนนะ
เออใครมีปัญหามีส่วนช่วย
เบิ่งแม่ทำไมหลาย
พริกข้าวเหนียวไว้ก่อน
มาแล้วรถสีขาวๆอยู่ตรงนั้น
ที่ไหนเนาะ
นั่นแหละ
น้ำไม่ต้มขาวๆจิ้มน้ำพริกกะปิจิ้มแจ่วปลาแดกพี่น้อง
เด็กตัวเล็ก เด็ก ลูกอยู่
แม่น
รสแปลกๆ
ของใคร จ้าจัดการหน่อยจ้า